ต้องให้ความเป็นธรรมผมด้วยนะครับ
อันนี้ขอให้พี่ตำรวจเก็บไว้เลยนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปให้การก็ได้ว่าให้พระอาจารย์
เดี๋ยวนี้ให้ท่านให้ เดี๋ยวนี้นะผมเก็บไว้แล้วให้ท่านไปให้ข้อมูลอะไรเองทั้งหมด
ขอเลยครับขอเลยครับ
ทั้งหมดเลยนะ
เฉพาะสายนี้ก่อนครับ
นั่นแหละ
ที่เหลือเดี๋ยวเก็บ
ผมยังไม่ให้ข้อมูลอะไร อะไรครับ
ขอดูครับอะไร โอเคครับไม่เป็นไรครับไม่ต้องหักไม่ต้อง
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ พี่นุ้ยพี่นุ้ย
ถ้าเราขอดูต้องให้ดูนะ
โทษครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ขัด
มันคืออะไรพี่ผมขัดอะไร
เปล่าครับ
ผมขัดอะไรพี่
ไม่ใช่มันเป็นชื่อมันเป็นชื่ออุปกรณ์
ขอยึด
นี่เขาเจ้าที่สาธารณสุข
ผมเข้าใจครับ
ขอใส่กล่องครับขอใส่กล่องครับขอใส่กล่อง
ผมเข้าใจครับ
ขอใส่กล่อง
เพราะฉะนั้นทุกข่าวผมให้ความเคารพหมดต้องให้ความเป็นธรรมกับผม
นี่พี่ให้ความเคารพว่าให้ความเคารพแล้วพี่นี่ช็อตเนี้ยฮะเขาเอามือข้างหลังแล้วหัก มันหมายความว่ายังไง ถูกไหมล่ะ